กระท่อมลุงจรน่ะเขาไม่ใช่กระท่อมนะ บ้านเขาใหญ่โตมากเลย แล้วก็เขาขายตะบองเพชรสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ละต้นเนี่ยเขาจะไม่บอกชื่อไม่บอกราคา ต้องเป็นพวกที่รู้จักเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามันคืออะไร ดังนั้นวิธีที่จะซื้อของของเขาก็คือว่า เราก็ดูว่าเราชอบต้นไหนกระถางไหนถูกใจอย่างไร เราก็หยิบไปที่แคชเชียร์ ที่แคชเชียร์เขาก็จะประเมินราคาให้ค่ะ ว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าจะถามว่าที่นี่มีสายพันธุ์ตะบองเพชรแบบไหนบ้าง เอก็ตอบไม่ได้เพราะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ มองเห็นแต่ความสวยชอบอะไรก็เอาแบบนั้น แต่โดยหลักๆทั่วไปแล้ว เขามีพวกตะบองเพชรแบบที่มีหนามที่ต้องการการรดน้ำประมาณอาทิตย์ละ1ครั้ง กับพวก succulent หรือเป็นไม้อวบน้ำที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อย เคยรดบ่อยๆก็เน่าตายนะคะ แล้วก็ใครบอกว่าตะบองเพชรชอบแดดจัดไม่จริงเลย ตะบองเพชรหรือว่า succulent บางพวกนั้น ต้องอยู่ที่มีแดดรำไรหรือมีแค่แสงแดดอ่อนๆยามเช้าเท่านั้น เพราะถ้าคุณไม่ย้ายให้เขาดีๆแล้วก็เขาจะไหม้ได้ค่ะ อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ใช่ปะ เอไปยืนแถวแคชเชียร์ เอได้ยินเขาตีราคากันกระถางเล็กๆอ่ะเริ่มต้น 250 350 ดังนั้นต้นใหญ่ๆเนี่ยเป็นพันกว่าบาทจนถึงหมื่นกว่าบาทเอก็ว่าหาได้ค่ะ
อยู่ที่ไหนเอ๋ตอนนี้
พี่ทัศน์มาพามาเที่ยวกระท่อมลุงจรเอ๋ชอบมากเลย ที่นี่เขาปลูก cactus อะสวยมากๆมีหลากหลายพันธุ์อะ ดูแล้วชื่นใจอะสวยอะเขาเลี้ยงเก่งแล้วมันก็หลากหลายพันธุ์อะมันต้องมีเยอะๆอย่างเงี้ยถึงจะสวย นี่นะ สังเกตไหมคะว่าลำต้นจะเหมือนกันหมดเลย พวกนี้เป็นต้นตอ แล้วก็ฝานข้างบน แล้วก็มาประกบเนื้อเยื่อกับพวกแดงๆ ให้มันออกมาเป็นตุ่มสวยๆค่ะ พวกนี้เป็นต้นตอพันธุ์ไทยแข็งแรง อันนี้มาอีกโรงเรือนหนึ่งแล้ว จะเป็นฟอร์มแบบว่าต้นสูงๆ แล้วก็มีตุ่มข้างบนใหญ่ๆ วันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันเลยไม่ร้อน เดินเที่ยวแล้วก็มีความสุข
ที่นี่เขาจะใจดีนะ เขาปล่อยให้ลูกค้าเดินไปทั่ว ลูกค้าชอบอะไรก็ค่อยเลือกเอาตามใจชอบ แล้วก็ยกไปที่เคาน์เตอร์ จะไม่มีคนมาเดินประกบเรานะ แต่เขาแอบมองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ตีไปเลยกระถางละพัน
บ้า บางอันคงไม่ถึงน่ะ
ถึงอย่างน้อยๆ1,000อ่ะพันขึ้น
ถ้าไอ้เกินก็เป็นพันเป็นหมื่นใช่แต่อันเล็กๆ
อ๋อไม่ถึงค่ะ
อ่า
แอบมองนะคะ มีลูกค้าเขาก็จะหยิบต้นตะบองเพชรมาหลายๆกระถาง หลังจากนั้นก็จะหมุนดูฟอร์มต้นไม้ว่า เอ๊ะ จะเอากระถางไหนดีนะ หมุนซ้ายหมุนขวาตลอดเลย
สวัสดีค่ะ ได้สักต้นไหมคะ ไม่ได้เลย
ตัวนี้เป็น succulent หรือไม้อวบน้ำ ชื่อว่าไลทอป เอชอบตัวนี้มากๆเลยค่ะ
โอ้ย ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถ่ายก็น่ากลัวนะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นต้นใหญ่ๆ แล้วมีหนามต้องถ่ายแล้วต้องระวังระวัง เดี๋ยวมันจะจิ้มเอา ก๊อปปี้ดู ตอนนี้อยู่ที่กระท่อมลุงจรค่ะ ราคาเขาจะไม่แปะนะคะ มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ <laughs> ก๊อปปี้เข้ามา
กระถางนี้อย่างน้อยๆก็เป็น500-600 บาท
ไม่ถึงหรอก
แพงแพง
เนี่ย150แล้วแต่สายพันธุ์
ถ้าอย่างนี้คิดว่าหลายพัน
อันนี้สวยมากเลยไอ้ชอบ
หลายพัน
สวยสวย
ไม่ทราบว่า จะสอยอันไหนกลับบ้านคะ
ไม่ได้สักอันเลยค่ะ เพราะว่าเลี้ยงไปแล้วกลัวตาย